สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ผม เศรษฐาทวีสิน ประธาน ที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย วันนี้ ผมอาสา เข้ามาทำการเมือง อาสาเข้ามาช่วย พลิกวิกฤต ความยากจน และพยายามทำให้พี่น้องประชาชน มีความมั่งคั่ง คืนอิสระเสรีภาพ ให้กับประชาชนทุกคน ไม่ให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนกลุ่มเดียว พี่น้องครับ มีคำถามมากมาย ว่า ผมเป็นหน้าใหม่วงการเมือง ผมเป็นใคร ผมก็ ขอบอกสั้นๆง่ายๆว่าเมื่อวานผมเป็นยังไงวันนี้ผมก็เป็นอย่างนี้และต่อไปผมก็จะเป็นเหมือนเดิมที่เป็นชายที่ยึดอำนาจของประชาชนเป็นที่ตั้งเอาความสุขเอาความร่ำรวยของประชาชน เป็นแนวปฏิบัติการทำงานของผมครับ พี่น้องครับ ความเท่าเทียม ความเสมอภาค คือสิ่งที่พวกเราทุกคนปรารถนา อิสระเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ ในการเลือกเพศสภาพ เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยทุกคน ควรได้รับ ถ้าสิทธิเสรีภาพนั้นถูกริดรอนไปหรือยังได้ไม่ครบ เป็นหน้าที่ ของรัฐบาลเพื่อไทยถ้าได้รับความไว้วางใจจากผู้ท่านทุกคนเราจะคืนสิทธิเสรีภาพเหล่านั้นให้กับทุกคนครับ พี่น้องครับ แปดปีที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ดีว่า เศรษฐกิจประเทศไทยได้ถดถอยไปมากขนาดไหน รายได้ ต่ำลงรายจ่ายสูงขึ้น หนี้สินสูงขึ้น จังหวัดชลบุรี เคยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวแห่งสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย โควิดจบไปแล้ว เศรษฐกิจท่องเที่ยวก็ไม่สามารถถูกฟื้นกลับคืนมาได้ รู้อยู่แล้ว ว่าวันหนึ่งโควิดก็ต้องจบ รัฐบาลไม่ได้เตรียมตัวในการนำ เครื่องบินมาใช้ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติบินเข้ามาได้ ทำให้การท่องเที่ยวเกิดเป็นสูญญากาศขึ้นมา ข้อนี้ ทำให้พวกเรา ชาวเพื่อไทย ตระหนักดี ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและเราจะไม่ยอมให้ปัญหาเหล่านี้มีต่อไปอีกครับ การเพิ่มรายได้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรหรือภาคอื่นๆนโยบายของเราชัดเจนครับ เกษตรกร ภายในสี่ปีถ้าเราได้รับเลือกเป็นรัฐบาลรายได้จะเพิ่มขึ้นสามเท่าตัวครับ นโยบายภาคสาธารณสุข เราจะมีการยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรคซึ่งถือว่าเป็นนโยบายที่เราประสบความสำเร็จมายาวนาน วันนี้ ผมจะขอพูดอีกสองนโยบายใหม่ ที่กระผมเองได้มีการไปพูด ที่ เวทีเมื่อวานนี้มานะครับ เรื่องแรกเลยก็คือถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับการจัดตั้งให้เป็นรัฐบาล เราจะมีการจัดสำรวจทันทีว่าครอบครัวไหนมีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาท ถ้ามีไม่ถึงเราจะเติมให้ทันทีครับ นโยบายที่สอง จะแสดงให้เห็นว่า ความล้ำของเพื่อไทยที่มีอยู่เหนือพรรคคู่แข่งเรานำเทคโนโลยีมาใช้ ใช้ทุกทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป เราจะใส่เงินจำนวนหนึ่งขออุบไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวจะถูกลอกเลียนนะครับเราจะใส่เงินเข้าไปในดิจิทัลวอลเล็ต หรือกระเป๋าตังค์ดิจิทัลนะครับแล้วก็ ให้ไปใช้ภายในเวลาหกเดือนในพื้นที่สี่ตารางกิโลเมตร เหตุผลก็คือว่าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้คืนมาไม่ใช่ว่าได้รับเงินไปแล้วก็ไปใช้ที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่หรือภูเก็ตอย่างเดียวเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้ขึ้นมานะครับ เรื่องสุดท้าย เป็นเรื่องที่อยู่ในหัวใจผมมาโดยตลอด พี่น้องครับ ผมเองวันนี้อายุหกสิบเอ็ด มาจังหวัดชลบุรีก็ตั้งแต่เด็ก เห็นถึงความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจความก้าวหน้าของจังหวัดชลบุรี ตั้งแต่ตำบลแสนสุขไปถึง ไปถึงอำเภอพัทยา ผมเห็น ว่าเมืองพัฒนาไปได้ขนาดไหน มีหลายคนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองนี้มานะครับแต่ถ้าเกิดต้องเอ่ยชื่อครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งมา ผมเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธครับครอบครัวคุณปลื้ม นำโดยกำนันเปาะ คุณพ่อของคุณสนธยาคุณปลื้ม เมืองชลบุรีพัฒนาไปได้ไกล เพราะว่าครอบครัวคุณปลื้ม มีความกตัญญู ต่อพี่น้องประชาชน มีความเกรงใจต่อพี่น้องประชาชนทุกคน ผมถือว่าความกตัญญูเป็นแก่นสารของความเป็นคน ครับ ผมว่า เราพูดกันมาขนาดนี้เนี่ย เรารู้อยู่แล้ว ว่า ครอบครัวคุณปลื้ม ทำประโยชน์ให้กับมหาศาลกับ จังหวัดชลบุรี และผมเชื่อว่าการที่ท่านมาอยู่กับเราวันนี้ พร้อมทั้งสสสิบคน ถ้าเกิดได้รับเลือกเข้ามาพี่น้องกาให้ทั้งสองใบ ทั้งคนทั้งพรรคทำให้เราได้รับการ เลือกตั้งเข้ามาแลนสไลด์น่าจะเป็นตัวชี้บ่งบอกว่า เมืองชลจะไปได้ไกลขนาดไหนครับ จังหวัดชลบุรีสสสิบคน นำโดยครอบครัวคุณปลื้ม ถ้าเลือกสิบคนเข้ามาไม่ใช่คุณปลื้มอย่างเดียวครับผมก็ปลื้มประชาชนก็ปลื้มครับ ผมขอเลยนะครับ ถ้าอยากให้พรรคเพื่อไทยมาบริหารประเทศนำทุกท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ขั้นแรกเลยต้องเลือกเพื่อไทยยกจังหวัดสิบคนครับทั้งคนทั้งพรรค ขอฝากสสสิบคนไว้ด้วยครับเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจ เศรษฐาทวีสินดังๆครับพี่น้องครับ ขอดังๆ